หลายคนนะคะถามอาจารย์ทยามาว่าคอร์ส Exclusive นะ Print on Demand เนี่ยมันเป็นยังไงทำไมถึงต้องมาเจอหน้ากันทำไมถึงต้องมาเป็นคอร์สที่เจอตัวเป็นๆนะอาจารย์ทยาอธิบายนิดนึง เราเคยมีประสบการณ์ไหมเวลาเราเรียนออนไลน์ มันจะแบบแห้งๆอะค่ะเรามีคำถามอะไรแบบที่ติดใจแล้วอยากถามนะตอนนั้นอะเราก็ถามไม่ได้เราก็ต้องรอหรือว่ารอดูจนจบอะซึ่งบางทีก็ไม่รู้ว่ามีคำตอบนั้นอยู่ใน ข้อความหรือว่าในเนื้อหาหรือเปล่า นั่นแหละค่ะก็คือสิ่งหนึ่งที่ทำไมเราถึงต้องมาเรียนกันแบบจับมือทำมีคนคอย coaching เราตลอดนะคะ นั่นคือเรื่องหนึ่ง อีกเหตุผลหนึ่งนะคะก็คือการที่เรามีเพื่อนที่ มีแนวคิดมีไอเดียหรือว่ามี goal มีเป้าหมายร่วมกันนะคะที่จะไปถึงดวงดาว หมายถึงขาย Print on Demand งาน Print on Demand เนี่ยคือมันจับกลุ่มกันเนี่ยแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจกันช่วยแชร์ไอเดียหรือว่าช่วยหาวิธีการหรือว่าเรามีการแชร์ข้อมูลอะไรแบบนี้ให้ความรู้ร่วมกันเนี่ย มันจับกลุ่มกันแล้วมันก็เป็นแรงบันดาลใจทำให้เรามีกำลังใจแล้วก็ไปต่อด้วยกันได้รวมถึงมีอาจารย์ช่วยหาข้อมูลแล้วก็ช่วย support นะมีอะไรที่ตอนนี้เป็นเทรนด์หรือว่ามีเทคนิคไอเดียอะไรแบบนี้มาแชร์ให้กันเป็นแบบสดๆหรือว่า มาแชร์กันแบบไม่กักค่ะมันจะทำให้เราเติบโตกันได้นะเพราะว่าอย่าลืมนะว่า Print on Demand มันเป็นเรื่องที่เราต้องทำมันอย่างสม่ำเสมอแล้วก็มีความคงที่นะ แล้วก็อย่าหยุดที่บอกไว้นะคะฉะนั้นการที่เรามีเพื่อนในกลุ่มของเราหรือว่าอาจารย์เนี่ยช่วย drive มันจะทำให้เราถึงเป้าหมายได้เร็วแล้วก็ขายของได้ดีนะคะยิ่งยิ่งขึ้นเพราะอย่าลืมนะคะเรื่อง passive income มันเป็นอะไรที่เราใช้แรงน้อยนะคะออกแบบไว้ครั้งเดียวแล้วก็ทำให้มันเกิดรายได้เพิ่มขึ้นฉะนั้นถ้าเรามาถูกทางนะ เปรียบเหมือนพวกเราทุกคนเนี่ยเป็นคอมพิวเตอร์หรือว่าเป็น ฮาร์ดแวร์ใช่ไหมคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กตัวหนึ่งนะ ที่เรารอที่จะมีโปรแกรมหรือว่าระบบปฏิบัติการมา plug in หรือว่ามาเสียบหรือว่ามาอัปโหลดเชื่อมต่อ ให้มันทำได้นะก็คือ คอร์สเนี่ยค่ะอาจารย์ทยาจะ เอาซอฟต์แวร์หรือว่าเอา plug in นะที่จำเป็นในการที่จะทำ Print on Demand แล้วก็ นอกจากทำได้แล้วเนี่ยเราไปถูกทางแล้วก็ขายได้นะเป้าหมายของเราคือการขายของให้ได้ ใครจะทำอะไรสวยงามอะไรไม่สนใจแต่ว่าคุณต้องขายของได้นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่คอร์สนี้อาจารย์ทยามุ่งหวังให้ทุกคนทำได้นะใครที่เรียนกับอาจารย์ทยาคอร์สนี้คุณจะขายได้แล้วก็ขายได้ยาวๆแบบยั่งยืนด้วยขออย่างเดียวมีความตั้งใจคอร์สนี้คัดเฉพาะคนที่มีความตั้งใจมุ่งมั่นนะคะทีนี้คอร์สนี้เราเรียนกันที่ไหนนะคะเราเรียนกันที่ True Digital Park นะอาจารย์ทยาไปจัดการสถานที่นะ แล้วก็อาหารการกินเนี่ยจัดการให้หมดแล้วรวมอยู่ในคอร์สนี้นะนอกจากความรู้ที่อาจารย์ทยาใส่ให้เข้าไปแล้วนะเทคนิควิธีเครื่องมืออุปกรณ์ซอฟต์แวร์ อะไรที่จำเป็นต้องมีเนี่ยรวมถึง tool นะ checklist ต่างๆที่อาจารย์เตรียมให้เนี่ย ก็จะมีบรรยากาศที่ดีแล้วก็มีเพื่อนนะที่เรามองตาแล้วก็รู้ใจเข้าใจกันนะคะ สิ่งหนึ่งที่หลายคนกังวลก็คือเรื่องภาษา นะเราขายของ Print on Demand เนี่ยเราไม่ได้ขายในประเทศใช่ไหมบางคนก็จะกังวลว่าเฮ้ย ภาษาอังกฤษฉันไม่ได้ฉันจะไปขายอเมริกาได้เหรอ สมัยนี้เราอย่ากลัวนะคะ Google มี ChatGPT มี ช่วยงานเราได้เยอะมากนะคะแล้วถ้าไม่มั่นใจจริงก็ ถ้าอาจารย์ช่วยได้ตอบได้นะถ้ามีเวลาให้นะคะก็จะช่วยนะในการที่จะทำให้คุณมียอดขายโดยเฉพาะยอดขายแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากแต่ถ้าคุณขายได้แล้วเนี่ย มันจะเป็น growth มันจะ สูงขึ้นไปมันจะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆสิ่งที่ยากที่สุดก็คือออเดอร์แรกได้ออเดอร์แรกปุ๊บแล้วออเดอร์ต่อไปคุณจะรู้แล้วแนวทางแล้วก็จะไปต่อได้นะเหมือนกับการต่อซอฟต์แวร์หรือว่าเชื่อมต่อ เอาข้อมูลใส่ให้คุณแล้วเนี่ยคุณรู้แหละเหมือนขี่จักรยานใช่ไหมคุณตั้งทรงตัวได้นะพอขี่เป็นปุ๊บเนี่ยคุณจะไปทำ ขี่แบบปล่อยมือหรือว่าทำท่าพิสดารอะไรของคุณก็ทำได้แล้วเพราะว่าพื้นฐานมีแล้วนะนั่นก็คือคอร์ส Print on Demand นะเราเรียนกันที่กรุงเทพนะคะวันที่ 7 ตุลาคมนี้สำหรับใครที่ ยังไม่ได้จับจองนะก็จองได้แล้วเพราะว่าเหลือเวลาไม่กี่วันนะอาจารย์ทยาจะต้องไปจัดการเรื่องอาหารการกินให้พวกเราด้วยฉะนั้น วันนี้เป็นวันสุดท้ายในการโอนเงินนะคะแล้วถ้าใครสนใจอาจารย์ทยาทิ้งข้อมูลนะคะในการโอนเงิน แล้วก็ถ้าใครไม่สะดวกจะสะดวกเป็นแบบใช้บัตรเครดิตก็แจ้งอาจารย์ทยามาจะส่งลิงก์ไปให้แล้วก็โอนเงินนะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะอีกคำถามหนึ่งคำถามสุดท้ายทิ้งท้ายไว้นะคะหลายคนบอกว่า 6,500 อาจารย์ หนูสู้ไม่ไหวหรอก อาจารย์ทยาจะไม่เถียงนะคะเรื่องเงินทองเพราะว่าแต่ละคนก็มีเหตุผลของตัวเองแต่ว่าคุณลองมองตรงนี้ การที่คุณมีโค้ชมีคนมาช่วยส่วนตัวเนี่ยทำให้คุณต่อยอดสร้างรายได้ให้กับคุณเนี่ย มากกว่าไอ้เงินที่คุณลงทุนอย่าลืมนะไอ้ 6,500 คุณเจอเพื่อนด้วยคุณมี connection คุณมีอาจารย์เป็นโค้ชให้ด้วยแล้วคุณก็จะสามารถขายของมันได้คือมันเหมือนการลงทุนมันไม่มีการลงทุนอะไรที่ดีไปกว่าการศึกษาแล้วนะฝากให้คิดนิดนึงนะคะแล้วก็ตัดสินใจเลยถ้าจะเรียนอาจารย์ยาไม่แน่ใจนะบอกไม่ได้ว่าจะทำคอร์สนี้อีกหรือเปล่าเนื่องจากว่าเดี๋ยวสิ้นปีเนาะคริสต์มาสก็อาจจะต้องบินไปนะบินไป celebrate กับทางครอบครัวที่อเมริกานะ ก็เป็นโอกาสดีนะคะที่มาเจอกันนะแล้วก็อยากให้ทุกคนสร้างรายได้ค่ะให้ตัวเองนะคะแล้วก็มาเจอกันนะคะในวันที่ 7 ตุลาคมนี้นะคะสนใจก็ทักเข้ามาในลิงก์นี้ได้เลยค่ะโอเคแล้วเราเจอกันนะคะ